ตรงนี้ก็เป็นบริเวณสะพานอัษฎางค์นะครับ ก็อยู่ที่เกาะสีชัง นะครับ สัญลักษณ์หนึ่งนะครับ ที่เรานั่งเรือมาจาก ฝั่งของ เอ่อ ศรีราชาที่จะมาถึงเกาะสีชังนะครับ จุดที่สังเกตเห็นชัดเลยเนี่ย คือสะพานเส้นนี้เลยนะครับ เรียกสะพานอัษฎางค์นะครับ สวยงาม นะครับ สวยงามเลยนะครับ สะพานอัษฎางค์นะครับ ถ่ายทำตาม สไตล์นะครับ ตรงนู้นนี่ก็คือศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่นะเห็นแดงๆนู่นครับ ส่วนที่เห็นขาวๆนู่นน่ะ ก็คือเป็นมณฑปพระพุทธบาทนะครับ เคยขึ้นไปเมื่อสมัยก่อน นะครับ นู่นนะครับ เป็นมณฑปกลางคืนจะสวยมากเลยนะครับ และที่เห็นนู่นนะครับแดงๆนะครับตึกแดงๆนั่นก็คือศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่นะพรุ่งนี้เช้าจะไปขึ้นไปสักการะบูชา เป็นสถานที่มาเที่ยวเกาะสีชังแล้วต้องมากราบไหว้นะครับศาลเจ้าพ่อเขาใหญ่ นะครับ นะครับ จะจบทริปนี้นะครับ วันนี้ด้วยสะพาน นะครับ สวยครับเกาะสีชังนะครับ เนี่ยครับ แต่ก่อนตรงนี้เล่นน้ำไม่ได้นะเด็กๆเล่นกันนะครับ มันเป็นหิน นะครับ ตรงนี้มันเป็นหินนะครับ